เอส วี หก ดีดี้ นิรินยาเลิศอชิรนันท์ทีมขวัญอุษามณีค่ะ ทุกอย่างหนูว่าหนูเรียนรู้ได้หนูไม่ใช่น้ำเต็มแก้วที่สำคัญหนูหัวไวและไม่เอ๋อไม่อองค่ะแม่ นี่เป็นครกที่ทำมาจากต้นเลือดมังกรที่เกาะโคเชตาประเทศเยเมน คุณรู้ไหมคะตอนที่เรา ถ้าให้นึกถึงวันที่ออดิชั่นนะคะ อย่างแรกเลยน้ำตาคือไหลปัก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 เหมือนสั่งได้อะใครจะไปรู้อะคะว่าพี่ขวัญจะเลือกให้ตะกร้าทองดีดี้ดีใจมากแล้วก็ไม่คิดเลยที่สำคัญก็คือเทรนเนอร์เปิดไฟให้ทั้งสามคน
อันเนี้ยไม่มีการรู้สึกว่าฉันจะต้องจ่ายตังค์ให้เธอ แต่ว่าฟังไปเรื่อยๆแล้วแบบเออไปไปควักควักอ่ะควักควักจ่ายตังค์ไปเลย
จ่ายแบบไม่รู้ตัว
ชอบแล้วแล้วน้องมีเสน่ห์น้องเป็นสตาร์ได้
ขอบคุณค่ะ
และดีดี้ฮะไปอยู่กับเทรนเนอร์ขวัญอุษามณีจ้า
คือวันนั้นที่ขึ้นไปอะค่ะดี้ไม่ได้รู้สึกว่าดี้พลาดอะไรเลยอะไรที่ดี้อยากจะ present มันออกไปแบบนั้นหมดแล้วสมาธิมันอยู่ตรงนั้นจริงๆค่ะเนี่ยแหละก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เทรนเนอร์เลือกเรา ถ้าย้อนไปถึงเรื่องการชอบพูดชอบคุยใช่ไหมคะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กแม่ก็จะบอกตลอดว่าเวลาที่แม่แต่งหน้าที่จะชอบมาเกาะอยู่ข้างโต๊ะเครื่องสำอางแล้วก็จะถามว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไรแล้วก็เป็นคนที่ชอบพูดชอบพูดชอบพูดแจ๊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 ดชอบแต่งตัว เข้าสู่วงการเป็นนักขายได้ยังไงนะคะเริ่มตั้งแต่อายุสิบเก้าค่ะตอนมหาลัยดี้เรียนนิเทศวิทยุโทรทัศน์นะคะเขาจะมีการจัดรายการทีวีจัดรายการวิทยุเราเป็นคนที่ไม่ทำอะไรหลังบ้านเลย ทีนี้พอเราไม่ทำอะไรหลังบ้านหน้าบ้านเราต้องเป็นแหละเราต้องเป็นพิธีกรแล้วพอเราเป็นพิธีกรปุ๊บชื่อเสียงเรามีความโด่งดังคุณ ไปที่ section อื่นๆเขาก็เลยมาแบบ เธอฉันมีงานกลุ่มที่ต้อง present อาจารย์มาจ้างเราไปเป็นพิธีกรให้กับ section นั้นๆและได้เงินและได้เงินด้วยเราชอบตรงนี้นี่คือจุดเริ่มต้นค่ะ เพื่อนๆจะชอบบอกตลอดค่ะว่าดีดี้เป็นนักป้ายยาซึ่งมันก็จริงอะค่ะเวลาที่เราชอบทานอะไรชอบดื่มอะไรชอบใช้อะไรเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อยากจะบอกต่อเพราะมันดีจริงๆอะเลยบอกต่อและที่สำคัญนะคะที่ที่ใช้จริงเลยสามารถที่จะบอกต่อได้ส่วนใหญ่เทคนิคในการป้ายยาเพื่อนมันจะเริ่มจากว่าเราใช้ก่อนแล้วมันดีเราไปเมาส์ต่อพอเมาส์ปุ๊บอุ้ยเธอมันดีมากๆเลยอะเพื่อนก็จะถามแล้วว่าเอ้ยมันคืออะไรหรอนี่นะจ๊ะมันใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้และเราจะเล่าความรู้สึกจริงๆของเราสุดท้าย โดนทุกรายซื้อตามอ่ะ มาร่วมรายการนี้แข่งขันรายการนี้เพราะอะไรใช่ไหมคะครั้งแรกที่เห็นโฆษณา คือรู้สึกว่าเนี่ยมันคือที่ของเรา เวทีร้องเพลงไม่ใช่ที่ของหนู เวทีแสดงละครไม่ใช่ที่ของหนูแต่เวทีอะไรที่เกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการขายนี่มันคือที่ของหนูค่ะ หนูทำงานตรงนี้มาสิบปีแล้วไม่มีวันไหนที่หนูจะพร้อมไปมากกว่านี้แล้วนี่คือพร้อมที่สุดในชีวิตดีๆแล้วค่ะ
ดีดี้ค่ะ
เรียกว่ามันน่าจะเป็นเวทีแรกๆของประเทศไทยเลยนะที่หาแบบไอดอลนักขายแล้วพอได้เห็นปุ๊บได้รู้เลยว่านี่คือทางของเราไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนและสุดท้ายมันก็ได้โอกาสให้ดี้นั่งอยู่ตรงนี้จริงๆ ดี้จะทำให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าอาชีพที่ดี้รักอะแล้วก็เป็นนักป้ายยามาตั้งแต่เด็กอะมันสามารถประสบความสำเร็จได้ ทีมอื่นจ๋าขอบอกทีมพี่นัทแล้วก็บอกทีมพี่ไอซ์ไว้นะคะดีดี้มาแล้วค่ะเสียใจด้วยนะที่จะได้เป็นที่สองที่สามที่สี่พอที่หนึ่งเป็นของดีดี้ค่ะ <laughs> ฉันขอพนมมืออย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังดูอยู่ทุกท่านรวมไปถึงผู้ชมทุกท่านจริงฉันเป็นคนดีจ้ะนะจ๊ะขอกำลังใจให้ฉันด้วยจ้ะไม่ใช่คนร้ายนะคุณ